ไม่น่าใจร้ายเลยนะคะไม่น่าที่จะทิ้งกันไปเลยนะคะงานเพลงที่ไม่ค่อยได้เปิดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะไม่น่าใจร้ายของคุณมิกกี้นะคะที่ถ้าคุณเป็นแนวอายุประมาณสักสามสิบห้าจะต้องรู้จักนะคะวันนี้ดีเจแพทพรพรรณมาพบคุณผู้ฟังหลังจากติดภารกิจนะคะต้องทำงานประจำนะคะเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวในโครงการปันสุขอสมนะคะพาจากที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอบำเหน็จนรงค์นะคะโอ้โหเป็นอำเภอที่มีความเงียบสงบนะคะเดินทางไปเกาะล้านนะคะนักท่องเที่ยวนะคะในช่วงที่ทางรัฐบาลให้โครงการเที่ยวปันสุข หนึ่งจุดสอง ล้านคนนี้ก็ทำให้มีการขับเคลื่อนทั้งโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ในส่วนของ รถทัวร์นะคะ ร้านร้านของฝากมีการ จากที่ซบเซามาตั้งแต่ต้นปีเนาะเพราะจริงๆแล้วในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนี้กลับมาสู่ฤดูการท่องเที่ยวใหม่เพราะว่าในช่วงฤดูฝนจะเป็น low season นะคะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น green season เพราะว่าฝนตกก็เที่ยวได้ ทุกปีเอ้ยทุกวัน ตอนนี้เข้าสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะสำหรับสามสิบกันยายนที่ผ่านมาก็คงจะเป็นวันที่บางท่านได้ถอดหัวโขนได้พักผ่อนเสียทีสำหรับข้าราชการนะคะที่ทำงานมาครบหกสิบปีและรวมถึงนะคะบุคคลที่ทุกท่าน เสียใจและก็อยากให้อยู่ต่อนะคะแต่ว่าด้วยในส่วนของราชการต้องย้ายตาม หน้าที่ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งสุรินทร์ของเราก็ถือว่า ในส่วนของท่านมี Facebook ก็มีการแสดงความเสียดายนะคะเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ว่าที่ได้ใจและก็ทำงานตรงแล้วก็ไม่มี ระเบียบหมายถึงว่าท่านมาก็มาแบบเงียบนะคะแล้วไปก็ไปแบบเงียบเพราะว่าดิฉันไปวันที่ส่งท่านผู้ว่านี้ ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ได้เตรียมไมค์พร้อมที่จะให้ท่านแถลงข่าวสั้นๆลาชาวสุรินทร์แต่ว่าท่าน ไปแบบเงียบๆนะคะมีการทานอาหารเล็กน้อยในหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มีทางส่วนราชการและประชาชนมาส่งมากมายถือว่าตั้งแต่ดิฉันเติบโตมาเป็นชาวสุรินทร์บอกได้เลยว่านอกจากท่าน เสนอบูรณศาสตร์ที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าตอนเรียนมัธยมนี้รู้สึกว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรอาจารย์ปรังสีมูลศาสตร์และท่านก็เป็นนายกกาชาดด้วยและผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนั้นก็คือท่านเสนอมูลศาสตร์ทำให้กีฬาเยาวชนแห่งชาติของจังหวัดสุรินทร์นี้ถือว่าเป็น จังหวัดที่ดังในเรื่องของกีฬาเยาวชนแห่งชาติและท่านมีส่วนร่วมแม้กระทั่งนักเรียนสิรินธร แสดงการแสดงท่านก็ยังคงไปนั่ง ฟังนั่งชมการซ้อมจำภาพได้ติดตาเลยนะคะซึ่งก็ยังไม่มีผู้ว่าท่านใดที่คิดว่าจะอยู่ในดวงใจหมายความว่าทุกท่านก็ทำหน้าที่แต่ แต่ว่าได้ใจแบบว่าโดนทั้งจังหวัดเนี่ยก็คือท่านผู้ว่าท่านนี้ท่านที่ผ่านมาก็ทำไม่ใช่ว่าไม่ทำนะคะแต่ว่าลักษณะการทำงานของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะท่านไกรสอนนี้คุณพ่อเป็นคนอำเภอท่าตูมท่านจึงบอกว่าอยากจะมาทำงานทบตอบแทนนะคะดินแดนที่ว่าเป็นมาตุภูมิของบ้านเกิดของคุณพ่อซึ่ง ทำตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งปีเต็มๆนะคะสิ่งที่ท่านเป็นห่วงและก็ฝากไว้ที่ฉันได้สัมภาษณ์เยอะท่านบอกว่าสุรินทร์มีของดีในตัวมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของช้างนะคะสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของปราสาทซึ่งเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าจังหวัดสุรินทร์นี้มีปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยก็คือปราสาทภูมิโปนนะคะแล้วก็มีปราสาทที่มีนางอัปสรที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยก็คือปราสาทศรีขอรภูมินะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวทั้งหมด เรามีต้นทุนดีอยู่แล้วแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมของสุรินทร์นี้ก็ไม่ด้อยไปกว่าใครในเรื่องของ สามชาติพันธุ์นะคะไทยขแมร์นะคะลาวสวยซึ่ง จะมีเรื่องของการใช้ภาษากัมพูชาหรือว่าภาษาเขมรเนี่ยมีอยู่แค่สามจังหวัดแล้วก็มีการประเพณีแสนโดนตานี่ก็สามจังหวัดเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการที่จะเดินทางไปต่างประเทศในการเชื่อมต่อระหว่างกัมพูชากับไทยสุรินทร์ก็ใกล้ที่สุดแล้วก็เส้นทางดีที่สุดในการไปชม หนึ่งในมหัศจรรย์ของโลกก็คือนครวัดแต่ว่าตอนนี้ ยังเข้าไม่ได้ไปไม่ได้เส้นทางเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรจาก จังหวัดอุดรมีชัยนะคะที่เชื่อมต่อกับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่สามารถเดินทางต่างประเทศได้แต่ว่าในประเทศไทย ถือว่าเป็นการป้องกันได้อันดับต้นๆของโลกก็ไปท่องเที่ยวทุกสถานที่สาธารณะคุณผู้ฟังอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแล้วก็วัดอุณหภูมินะคะดิฉันมาจากเกาะช้างเอ่อเกาะล้านนี้ ทางด้านประตูที่จะไปขึ้นเรือนะคะที่ท่าเรือก็ต้องใส่หน้ากากทุกคนไม่งั้นจะเข้าไปไม่ได้นะคะเข้าไปขึ้นเรือไม่ได้ก็จงพกนะคะถุงไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ถุงถุงผ้าถุงผ้านี่ต้องพกอยู่แล้วเพราะถุงผ้านี้ตอนนี้ทุกที่ทุกแห่ง ให้ทุกท่านได้มีการใช้ถุงผ้าโดยเฉพาะโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะไม่มีถุงผ้าให้สำหรับในการใส่ยานะคะและก็บางสถานที่ก็เริ่มที่จะใช้เวลาโดยการทุกวันศุกร์ทุกวันอะไรก็ว่าไปและก็มีในส่วนของร้านสะดวกซื้อนำกล่องลังนะคะมาทำสำหรับให้คนที่ลืมเอาอะไรคะเอา ถุงผ้าไปก็เอาเป็นลังที่ใส่ของนี่แหละค่ะดิฉันก็ถือมาก็น่ารักดีตอนนี้เราอยากให้โลกใบนี้ไม่ร้อนมากเราอยากให้โลกใบนี้สวยงามและโควิด สิบเก้า จะมาเปลี่ยนอะไรเราเราต้องปรับตัวตามคนที่ปรับตัวตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะจะอยู่ได้ เรื่องของการทำงานเรื่องของชีวิตวิถีความคิด จะต้องเปลี่ยนหมดเลยเนื่องจากว่ายังไม่มีวัคซีนป้องกันเราจะต้องซื้อหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้านี้ใช้จนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันเพราะว่าถึงจะมีวัคซีนป้องกันก็ไม่ทราบว่าเชื้อจะอยู่ตรงไหนนะคะไม่แตกต่างจากสงครามโลกครั้งที่สามร้ายแรงกว่านะคะอย่ากาดตกนะคะด้วยความปรารถนาดีจากรายการนะคะที่คิดว่าคุณผู้ฟังจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆที่นี่เปิดทีไรร้องได้ทุกเพลงนะคะเพลงไทยสากลเก่าดำเนินรายการโดยดีเจแพทพรพันธ์นะคะซึ่งเป็นงานเพลงที่คิดว่าทุกท่าน ในวัยที่สามสิบห้าอัพเพลงแนวนี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำเรื่องราวของความรักภูสมิงหน่อสวรรค์ถ่ายทอดได้ดีค่ะ